สวัสดีครับผมนายปฐมฤทธเดชนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมรหัสนักศึกษา644-991-024วันนี้จะมานำเสนอกายวิภาคศาสตร์ในระบบกระดูก f o n t ท l Bone F R O N T A L B O N E กระดูกหน้าผาก r i e t a l Bone P A R I E T A L B O N E กระดูกข้างกระโหลกศีรษะ Temporal Bone T E M P O R A L B O N E กระดูกขมับ o c c i p i t a l bone O C C I P I T A L B O N E กระดูกท้ายทอย s p i n a l s p h n a l Bone S P H E N O I D B O N E S กระดูกรูปผีเสือ้อ Moid m o i, I Bone e t h m o i d b o n e กระดูกส่วนบนของจมูก nasal e <ative> <supercomputer> bone n a s a l b o n e กระดูกสันจมูก vomer bone กระดูกโรงกลางจมูกด้านใน high, high h y o i g h o i b o n hyoid bone กระดูกโคนลิ้น less c o m m o bone L A C R I M A L B O N E กระดูกข้างถุงน้ำตา c y c l o m a t i c Bone z y G O M A T I C B O N E กระดูกโหนกแก้ม Max Maxillary Bone maxillary bone กระดูกขากรรไกรบน mandible bone mandible bone กระดูกขากรรไกรลาา่าง pa parathy bone t a l a t i n e p a r าชั b o n e กระดูกเพดาน m e l m e l male maleus l กระดูกคอน incus i n c u s กระดูกท่าม staff สเตปส์สเตปกระดูกโกลนเซอร์เซอร์เซอร์ว e ิกอนเวิร์เว so, so, so ิร์ท ebra เวิร์ทเวิร์ท ebra เซอร์วิกอนเวิร so ์ท ebra เซอร์วิกเวิร์ท e ebra v e r t e b r a e กระดูกสันหลังส่วนคอโทวสิโทวสิเวเวเว,เว,เวทเบร์ t h o r a c i c v e r t e b r a e กระดูกสันหลังส่วนอก l a m b ลม l ลมเบอร์ลมเบอร์เว e เบร์บร์กระดูกสันหลังส่วนเอวสแครมเวทเบร์ S, S A C R A M V E R T E B R A E กระดูกสันหลังส่วนกระเบนเน็บคอ x y ิเวเ e b บร์ C O C C Y X V E R T E B R A E กระดูกสันหลังส่วนก้นกบ ข c ข r i c งเ C L A V I C L E กระดูาากไข่ปลา Scapula S C A P U L A กระดูกสะบัก Humerus H U M E R U S กระดูกต้นแขน Radius R-A-D-I-U-S กระดูกปลายแขนด้านนอกเอาหน้า U-L-N-A กระดูกปลายแขนด้านในคาร์พอ c โบนี c A R P A l ร o n e กระดูกข้อมือ เมเเทคาเพลโบน M E T A C A P A L B O N E กระดูกฝ่ามือฟาเนซี P H A L A N G E S กระดูกนิ้วมือฟีเมอร์ F, ur, F E M U R กระดูกต้นขา พาพาเทล่า P A T E L l A กระดูกสบ้า t ี b ี t i b i a กระดูกปลายขาส่วนหน้าแข้ง Fibula Fibula f i b u l a กระดูกปลายขาส่วนน่อง t e r s a l bone t a r s a l v o n e กระดูกข้อเท้า bone, m เ e a t ท r ร a, s a l bone M-E-T-A-T-A-S-A-L-B-O-N-E, กระดูกฝ่าเท้า Fast bone F-L-A-T-B-O-N-E, กระดูกแบน ลีฟ R I B กระดูกซี่โครงรองบน L O N G B O N E กระดูกยาวซาฟ S H A F T ส่วนกลางกระดูกเซครัม SACRUM S กระดูกสันหลังส่วนท้ายสุด Short bone SHORT BONE กระดูกสัน้น Skull SKULL กระดูกกะโหลก p e r i g d e r P.E.L.V.I.C.G.I.R.D.L.E. กระดูกเชิงกราน p e t r o l g o l d o P.E.C.T.O.R.A.L.G.I.R.D.L.E. กระดูกไหล่ Sternum. S.T.E. r n u m กระดูกหน้าอก vertebrae v e r t e b r a e กระดูกสันหลัง